ร่างกายของเรามันสามารถไปเป็นกระดาษได้ ไปเป็นเฟอร์นิเจอร์บ้านได้ สิ่งของอะไรก็ตามหวีอย่างเงี้ย ของใช้พลาสติกอย่างเงี้ย คือร่างกายของเรามันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นทุกอย่างได้หมดเลย เพราะร่างกายของเรามันคือธาตุดินน้ำไฟลม ที่ EP ที่แล้วคือร่างกายของเราสามารถกลายเป็นเซลล์ผิวหนังของสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตของร่างกายสัตว์ สามารถให้กำเนิดสัตว์ใหม่ได้อะให้นึกภาพตามว่าเราไปตายอยู่กลางป่า ร่างกายผิวหนังมันยุ่ยย่อยสลายโครงกระดูกก็ผุก่อนย่อยสลายกลายเป็นดิน ไม่ใช่สภาพเดิมแล้ว มันจะไม่ใช่ผิวหนังแล้ว มันจะไม่ใช่ตับแล้ว มันจะไม่ใช่ไต มันจะไม่ใช่หัวใจ จะไม่ใช่สมอง แต่มันจะกลายเป็นธาตุที่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นดิน โดนน้ำโดนอะไร เปลี่ยนสภาพกลายเป็นพืช กลายเป็นต้นไม้ขึ้นมา แล้วคนอ่ะก็ไปตัดต้นไม้นั้นมาทำกระดาษ มาทำเฟอร์นิเจอร์บ้าน มาสร้างบ้าน แปลว่าต้นไม้นั้นอ่ะ มันก็เคยมีสภาพที่อาจจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อน อาจจะเคยเป็นสัตว์มาก่อน แต่ว่ามันแปรเปลี่ยนสภาพจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม วันนี้ก็ไม่ได้วิทยาศาสตร์จ๋านะ อันนี้คือความรู้จากที่วนิพิจารณาร่างกาย มันเห็นว่ามันย่อยสลายไป มันก็จะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น กลายไปเป็นต้นไม้ กลายไปเป็นดอกไม้ กลายไปเป็นนู่น กลายไปเป็นนี่ทุกอย่างบนโลก แล้วคนก็เอาธรรมชาตินั้นน่ะมาทำเป็นของใช้นู่นนี่นั่น ทุกคนคิดดู ร่างกายของเราสามารถกลายเป็นผ้าม่านได้ ร่างกายของเราสามารถกลายเป็นรูปภาพได้ กลายเป็นไม้ที่แขวนผ้าม่านได้ หรือว่ากลายเป็นราวแขวนผ้าได้ หรือเก้าอี้ได้อะแปลว่าร่างกายของเรามันไม่ใช่เรา มันคือธาตุดินน้ำไฟลมของมัน มันคือระบบนิเวศของธรรมชาติ มันไม่ใช่เรา